สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยามเช้าริมเจ้าพระยานะคะ วันนี้พบกันวันศุกร์ที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2562 ค่ะ อยู่กับคุณโก้กิติชัยไพโรจน์ชัยกุลและดิฉันกิติมาธารารัตนกุลค่ะ
ทำงานกันอีกหนึ่งวันก็จะได้หยุดกันอีกแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามหลากหลายประเด็นที่ต้องติดตามกัน
ค่ะ
เดี๋ยวมีภาพรวมงานที่เกี่ยวเนื่องกับงานพระราชพิธีที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้ามาให้ติดตามกันนะครับ
อือหือ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ค่ะ อือหือ
ขณะเดียวกันครับภาพรวมของสถิติอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์7วันอันตรายผ่านพ้นไปแล้ว ตัวเลขจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนอุบัติเหตุนั้นลดลงจากปีที่ผ่านมานะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องบอกไม่พอใจเพราะว่ายังเยอะอยู่ทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมรองนายกฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาดูแลงานในส่วนนี้อย่างต่อเนื่อง
ใช่ใช่ ค่ะ
ทำงานกันเป็นระยะยาวและจะไม่รอเฉพาะช่วงเทศกาลแล้วด้วย
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าก็จะมีช่วงเทศกาลเรื่อยๆ คืออย่างน้อย2ช่วงก็คือช่วงสงกรานต์กับช่วงปีใหม่ที่จะมีการนับ7วันอันตรายหรือว่ารณรงค์เรื่องการขับขี่วินัยจราจรแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราสูญเสียกันเยอะจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยเราเสียชีวิตจากเอาแค่เฉพาะช่วงเทศกาล2เทศกาลเนี่ยนะไม่นับทั้งปีนะ มากกว่าสงครามกลางเมืองบางที่ซะอีกอะคุณโก้
ใช่ครับ7วันอันตรายเนี่ยเสียชีวิตไป386คนนะครับถ้าจะนับดูค่าเฉลี่ยก็วันละ50กว่าคน
ค่ะ
เอาจริงๆถ้ามันเทียบกับค่าเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยตัวเลขต่างกันไม่มากแต่ถ้าดูจากปริมาณการเดินทางก็ถือว่าก็เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานเต็มที่แหละลดลงสัดส่วนลงมาก็ถือว่าพอใจได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แต่มันก็ยังครองสถิติสูงที่สุดในโลกอยู่ดีอ่ะมันก็น่าเป็นห่วงนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
นอกจากนี้เรื่องของกัญชาเมื่อวานมีการหารือกันระหว่างหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอาจารย์เดชาศิริพัฒน์จากมูลนิธิข้าวขวัญไปหารือกับสถาบันการศึกษาหลายที่มีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยรังสิตมีโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมีหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หารือร่วมกันแล้วก็มีทางออกที่ดีนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็มีแนวทางว่าเรื่องของการใช้น้ำมันกัญชาสูตรอาจารย์เดชาเนี่ยจะทำทุกอย่างให้ถูกกฎหมายเพื่อจะนำไปสู่การแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยขั้นต้นก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
5,000 คนที่เคยรับน้ำมันกัญชาอยู่แล้วเนี่ยให้เร็วที่สุดเพื่อให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดรวมไปถึงในอนาคตอันใกล้ก็จะต้องไปดูกันเรื่องของการแก้ไขกฎหมายให้สามารถปลดล็อกให้สามารถใช้กัญชาทางการแพทย์ได้ง่ายกว่านี้เพราะว่าจากตัวเลขสถิติเนี่ยผู้ไปลงทะเบียนการไปแจ้งนิรโทษกรรมการครอบครองกัญชาเนี่ยหลักพันรายนะแต่ว่าว่ากันว่ามีผู้ใช้กัญชาใต้ดินเพื่อการแพทย์เนี่ยจะล้านคน
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะและที่สำคัญตัวอาจารย์เดชาเองด้วยประเด็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนเป็นหมอพื้นบ้านอันนี้ก็จำเป็นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับเมื่อวานนี้ทางกกต.เนี่ยมีความเคลื่อนไหวน่าสนใจ2ส่วนส่วนหนึ่งก็คือสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ แล้วก็นับกันเสร็จสิ้นที่ขอนแก่น
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็สามารถแก้ไขปัญหาที่หลายคนไม่สบายใจเรื่องบัตรเขย่งเรื่องอะไรไปได้
บัตรเขย่ง ใช่ค่ะ
บางส่วนแล้วก็มีการสั่งนับคะแนนใหม่ใน เขตหนึ่งนครปฐมพี่พินจำได้ไหม
จำได้
ที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้กัน
อนาคตใหม่ จำได้
ที่ตอนแรกเนี่ยพลังประชารัฐชนะไป100กว่าคะแนน
ค่ะ
อนาคตใหม่เขาก็เลยไปร้องว่าเขารวมคะแนนแล้วเนี่ยไม่ได้ตรงกับที่กกต.รวมมานะ
อือฮึอือฮึ
เขารวมใหม่แล้วกลายเป็นว่าเขาเนี่ยชนะ4คะแนนขออภัยรู้สึกว่าที่หนึ่งไม่ใช่พลังประชารัฐที่หนึ่งคือประชาธิปัตย์
ค่ะ ประชาธิปัตย์ใช่
แล้วก็พลังประชารัฐ
แล้วก็อนาคตใหม่
ไม่ขออภัยประชาธิปัตย์อนาคตใหม่
เออ
เฉือนกันไป4คะแนน
ใช่
สุดท้ายกกต.ไปตรวจสอบบอกว่าตัวเลขไม่ตรงจริงแต่ก็ไม่ตรงกับที่ทางพลังประชารัฐขออภัยที่อนาคตใหม่แจ้งไป
ค่ะ อนาคตใหม่ไปยื่นอ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ที่เขตหนึ่งนครปฐมด้วย
ค่ะนับคะแนนใหม่นะคะไม่ใช่เลือกตั้งใหม่แต่ 21 เมษายนวันอาทิตย์นี้แล้วค
ครั่บ
อนข้างจะเงียบไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่แต่ก็เห็น ผู้สมัครหลายคนนะคะผู้สมัครสสหลายคน ลงพื้นที่หาเสียงเช่นเดียวกันเพราะว่าจะมีการเลือกตั้งซ่อม
ครับ ครับ
5 จังหวัด 6 หน่วยเลือกตั้งที่กรุงเทพก็คือที่บางกะปินะคะแล้วก็มีที่ลำปางเนี่ย2จุดด้วยกัน
ครับ ครับ แล้วก็เมื่อวานสั่งเลือกตั้งใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก2หน่วยที่ชุมพรด้วยนะครับก็จะให้เลือกพร้อมกัน
อือฮึอือฮึ
21 เมษายนก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการเสนอแนวคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถใช้มาตรา 270ในบทเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญแก้ปัญหาเดดล็อกทางการเมืองก็คือการผ่านกฎหมายหากรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเนี่ยคุณไพบูลย์นิติตะวันแล้วก็หลายคนออกมาเสนอว่างั้นก็เอาเสียงสวมารวมสิ
อือฮึ ค่ะ
มาช่วยในการพิจารณากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสิ
อือฮึ
ก็มีความชัดเจนแล้วนะครับเมื่อวานอาจารย์วิษณุออกมาบอกว่ามันไม่ใช่ทางออกเพราะมันทำไม่ได้กับกฎหมายทุกฉบับ
อืม ใช่ใช่
มันทำได้เฉพาะบางอย่างที่เกี่ยวกับการปฏิรูปเท่านั้นรัฐบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่ากฎหมาย
ค่ะ
100% ที่เข้าสู่สภาเป็นกฎหมายปฏิรูป
เขาบอกว่าอย่างนี้ให้เลือกใช้เฉพาะ กฎหมายสำคัญสำคัญดิฉันคิดว่าน่าจะหมายถึงพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเงินการคลังมากกว่าโดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณเพราะตามจารีตประเพณีหรือธรรมเนียมปฏิบัติของเราเนี่ยถ้ามีการโหวตเรื่องของพรบงบประมาณแล้วไม่ผ่านเนี่ยรัฐบาลต้องลาออกเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบก็ไม่มีเงินมาใช้บริหารประเทศพูดง่ายๆแต่เรายังไม่เคยเดินมาถึงจุดนั้นนะคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันไม่รู้จะมีใครไปยื่นร้องศาลอะไรอีกหรือเปล่านะช่วงนี้งานเยอะพอสมควรพูดถึงศาลพูดถึงศาลพูดถึงกกต.เมื่อวานนี้ก็เป็นเหตุประหลาดอีกเรื่องหนึ่งกรณีของ ลูกทีมพรรคเศรษฐกิจใหม่
ครับ
ปรากฏว่าไปยื่นให้มีการยุบพรรคของตัวเองอันเนื่องมาจากว่าหัวหน้าพรรคไปปล่อยให้คนนอกเนี่ยมาครอบงำพรรคคนนอกที่ว่าก็คือในทุนแต่ในทุนที่ว่าสามารถสั่งคนนั้นคนนี้ลงสมัครสสเขตนั้นเขตนี้ได้ก็เลยไปร้องให้มีการยื่นยุบพรรคเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นพรรคต้นสังกัดของตัวเองค่ะ
ครับปัญหาก็คือมีหลายคนไปวิเคราะห์ <laughs> บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่อาจจะไม่ยอมไปร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐหรือไม่ก็เลยมีการเล่นเกมใต้ดินอะไรอย่างไรกันประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับประเด็นอยู่ที่ว่าคุณมีการถูกครอบงำจากคนนอกพรรคหรือไม่อันนี้แหละคือพอยต์สำคัญมากกว่า
ค่ะ จริงๆถ้าเป็นประเด็นเนี้ยไม่รู้นะชิ่งกระทบถึงพรรคไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวไปไล่เรียงกันนะครับรวมไปถึงคดีอาชญากรรมน่าสนใจเมื่อวานเนี่ยศาลตัดสินคดีเรื่องของเงินทอนวัดสำนวนแรกเรียบร้อยแล้วพระครูรายหนึ่งถูกจับสึกไปเรียบร้อยนะครับระหว่างรอการประกันตัวก็โทษจำคุกเนี่ย39
ค่ะ
ปี
ค่ะ
แล้วก็คำให้การเป็นประโยชน์ลดโทษ1 ใน 3เหลือจำคุก26
อือฮึ
ปีเดี๋ยวมาดูพฤติการแห่งคดีกันด้วย
สนุกมากคือถ้าย้อนกลับไปปี 60 เนี่ยพระครูกิตติหรือว่าเจ้าคณะอำเภอแดนชนเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ
เดี๋ยวพี่พิมพ์มาไล่เรียงให้ฟังด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก่อนอื่นเราจะไปเริ่มต้นกันที่พิธีสำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับตั้งแต่เวลา
ค่ะ
6 นาฬิกาวันนี้ที่กระทรวงมหาดไทยมีการเชิญน้ำอภิเษกและน้ำสงพระมุรธาภิเษกเพื่อใช้ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 จากกระทรวงมหาดไทยไปยังวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารครับโดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้นำขบวนพร้อมด้วยนายสุธีมากบุญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยรองปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้ราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดและผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมในพิธีนะครับโดย 6 นาฬิกาผู้เข้าร่วมพิธีเชิญน้ำอภิเษกได้ตั้งแถวพร้อมกันบนถนนอัสดางบริเวณหน้ากระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นจุดตั้งขบวนจากนั้นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ราชการกรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดตั้งแถวบริเวณด้านหน้า ต่อมาผู้เชิญคนโทน้ำอภิเษกจำนวน 86 คนเชิญคนโทน้ำจาก 108 แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงจากหอประชุมดอกแก้วศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทยทางบันไดหน้ามุกและนำไปวางเรียงบนรถเชิญน้ำอภิเษกซึ่งตั้งอยู่บนถนนอัสดางหน้ากระทรวงมหาดไทยแล้วไปตั้งแถวณจุดตั้งขบวนจากนั้นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงมหาดไทยเดินทางถึงพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพรถวายราชสักการะและถวายความเคารพ 6:23 น.ครับเริ่มเคลื่อนขบวนเชิญน้ำอภิเษกจากกระทรวงมหาดไทยไปตามถนนอัสดางเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบำรุงเมืองเข้าสู่ถนนดินสอเลี้ยววนรอบเสาชิงช้าตรงไปยังวัดสุทัศน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยข้าราชการระดับสูงของกระทรวงผู้ว่ากรุงเทพและผู้ว่าทุกจังหวัดตั้งแถวบริเวณหน้าพระวิหารวัดสุทัศน์ ผู้เชิญคนโทน้ำอภิเษกเชิญคนโทน้ำอภิเษกจากรถเชิญน้ำอภิเษกไปยังด้านหน้าพระวิหารโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงข้าราชการระดับสูงผู้ว่ากรุงเทพผู้ว่า76จังหวัดเชิญคนโทน้ำเข้าไปวางในพระวิหารวัดสุทัศน์ สำหรับรูปแบบขบวนเชิญน้ำอภิเษกจากกระทรวงมหาดไทยไปยังวัดสุทัศน์เทพวรารามนั้นจะประกอบไปด้วยรถตำรวจนำขบวนนะครับตามด้วยวงดุริยางค์กองทัพบก 52 นายบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช 3 บทเพลงได้แก่เพลงใกล้รุ่งนะครับมาร์ชราชวัลลภและยามเย็นต่อด้วยกำลังพลกองอาสารักษาดินแดนเชิญธงชาติ 34 นายและเชิญธงตราสัญลักษณ์ 34 นายรวมทั้งสิ้น 68 นายจากนั้นจะเป็นรถเชิญคนโทน้ำอภิเษกรวม 86 ใบตามด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยว่าการผู้ว่ากรุงเทพผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดรวมทั้งหมด 86 คน ถัดมาจะเป็นผู้เชิญคนโทน้ำอภิเษก 86 คนและผู้ร่วมขบวนปิดท้ายด้วยรถตำรวจรวมระยะความยาวของขบวนทั้งหมด740 เมตรด้วยกันครับ
ค่ะส่วนช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นเนี่ยมีพิธีที่วัดสุทัศน์เทพวราราม มีการประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ณพระวิหารหลวงค่ะมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสแล้วก็มีศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรพิชิตชลชัย อาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยนะคะประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คุณชีพจุลมนต์ประธานศาลฎีกาคุณปิยะ ปะตังหาประธานศาลปกครองสูงสุดคุณอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพลเอกชนะทัพอินทามระประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินพลเอกวิทยวัฒน์รัชตนันท์ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะประธานกรรมการฝ่ายรักษาความปลอดภัยและรักษาการจราจรงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานกรรมการฝ่ายกลั่นกรองการขอใช้งบประมาณพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนายวิษณุเครืองามประธานกรรมการฝ่ายจัดพิธีการงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะผู้นำเหล่าทัพเนี่ยร่วมในพิธีนะคะ ฤกษ์ก็คือ 17:14 น.ค่ะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงจุดเทียนชัยแล้วท่านนายกก็จุดเทียนวิปัสสีเทียนมหามงคลและเทียนมหาหรคุณ พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์ จุดธูปเทียนบูชาเทพยดาแล้วก็มีการอ่านประกาศชุมนุมเทวดาพระสงฆ์68 รูปเจริญพระพุทธมนต์นายกรัฐมนตรีจุดเทียนที่ครอบสำริดแล้วถวายสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงโปรยข้าวตอกดอกไม้แล้วก็ทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่คนโทน้ำพระพุทธมนต์จากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศภายในราชวัตร พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธานพระครูพราหมณ์เนี่ยถวายคันประทีปลั่นสั่นกระดิ่งและโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่คนโทน้ำพระพุทธมนต์จากจังหวัดต่างๆนะคะ นายกประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ประธานศาลฎีกาก็ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แล้วก็ย่ามปักตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกจากนั้นกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรก นายกไปยังหน้าพระสวดพานวานจุดเทียนทองกับเงิน แล้วก็เครื่องบูชากระบะมุก จุดเทียนพุทธาภิเษกข้างตู้เทียนชัยทั้งซ้ายและขวา แล้วก็เดินทางกลับนะคะ จากนั้น 20:10 น.ค่ะ สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยาราม เดินทางถึงพระวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทพวราราม แล้วเดินไปยังตู้เทียนชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยถวายใบพลูแด่สมเด็จพระพุทธาจารย์และในเวลา 20:19 น.สมเด็จพระพุทธาจารย์บริกรรมคาถาและดับเทียนชัยก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ส่วนในวันนี้ค่ะ 19 เมษายนนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาเนี่ยจะมีการปิดถนนวันนี้ 16 สายด้วยกันนะคะ จะมีการเคลื่อนขบวนเชิญน้ำอภิเษกจากวัดสุทัศน์เทพวราราม ไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเพื่อเตรียมไว้ใช้ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ค่ะ
ขณะที่การประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานพระราชพิธีนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของพลตำรวจโทปิยะอุทาโยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนายวิทยายาม่วงที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการขนส่งทางน้ำรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคมร่วมกันแถลงข่าวหลังการประชุมกองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัยและอำนวยการการจราจรพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับโดยพลตำรวจโทปิยะอุทาโยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานการประชุมและเป็นประธานในพิธีเปิดกองอำนวยการร่วมที่ห้องยุทธนาธิการกระทรวงกลาโหมนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 7 พฤษภาคมโดยกองอำนวยการร่วมแห่งนี้จะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่เกี่ยวข้องกับการถวายความปลอดภัยการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรทางนี้พลเอกประวิตรได้กล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมในพิธีตักน้ำอภิเษกซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการข่าวครับพลตำรวจโทปิยะบอกว่าพี่น้องประชาชนคนไทยมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมทุกจังหวัดไม่ปรากฏข้อมูลข่าวสารใดที่ส่งผลกระทบต่อพระราชพิธีอย่างไรก็ตามพลเอกประวิตรกล่าวแสดงความห่วงใยและสั่งการไว้ทั้งหมด 7 ประเด็นด้วยกันก็คือ 1. จะมีการประชุมทุกวันในเวลา 9 นาฬิกานะครับมีประธานทั้งในส่วนของหน่วยงานกระทรวงกลาโหมผบ.เหล่าทัพตำรวจหมุนเวียนกันเป็นประธานในแต่ละระดับรวมถึง 40 หน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันในการถวายความปลอดภัยดูแลการจราจรและก่อนเวลา 12 นาฬิกาของทุกวันจะมีการสรุปผลการประชุมรายงานให้รองนายกได้รับทราบเพื่อวางแนวทางแก้ปัญหาต่อไป 2 คือให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องติดตามข่าวสารข่าวกรองรวมไปถึงข้อมูลต่างๆอย่างใกล้ชิดเกาะติดทุกสถานการณ์เพื่อจะได้ปรับแผนปฏิบัติและวางแนวทางให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง 3 จะมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น 6 โซนในการดูแลความปลอดภัยและการจราจรนะครับก็มอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจภาค 6 คนพร้อมตัวแทนฝ่ายทหารฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่นร่วมปฏิบัติหน้าที่ทั้ง 6 โซนซึ่งก็ต้องมีการไปพิสูจน์ทราบข้อมูลส่วนบุคคลยานพาหนะวัสดุอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ทั้งบนฟ้าในน้ำและบนอากาศบนดินสแกนทุกอย่างตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนสิ้นสุดงานพระราชพิธีอย่างครบถ้วนให้รู้ข้อมูลในพื้นที่อย่างละเอียดเพื่อวางแผนปรับแผนให้ทันกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น 4 มีการซักซ้อมทำความเข้าใจการปฏิบัติในระดับผู้ปฏิบัติและผู้บังคับบัญชารวมไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้ร่วมปฏิบัติงานผู้ใต้บังคับบัญชาต้องเข้าใจตรงกันในขั้นตอนหากมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นมาทุกคนต้องรู้หน้าที่ว่าจะทำอะไร 5 ในการปฏิบัติหน้าที่ทั้ง 6 โซนและจุดคัดกรองทั้ง 21 จุดที่มีอยู่จะมีการนำเทคโนโลยีทั้งของตำรวจทหารฝ่ายข่าวกรองกสทช.รวมไปถึงหน่วยงานโทรคมนาคมต่างๆทั้งระบบสแกนใบหน้าการพิสูจน์ทราบอัตลักษณ์บุคคลระบบฐานข้อมูลการติดตั้ง CCTV ต่างๆให้สามารถดำรงการติดต่อสื่อสารได้ตลอดเวลาในการเชื่อมโยงข้อมูลทุกจุดไปยังกองอำนวยการร่วมตลอด 24 ชั่วโมง 6 ผู้บังคับบัญชาทุกระดับโดยเฉพาะผู้บัญชาการในระดับโซนและการจราจรต้องลงลึกนะครับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติทุกหน่วยมีการทำงานลงในรายละเอียดจริงในทุกพื้นที่การรายงานการจราจรต้องตรวจดูทั้งในแยกในซอยตรวจดูบุคคลรถยนต์ที่เข้าออกเป็นประจำมีการวางระบบอย่างชัดเจน 7 ข้าราชการทุกนายถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงสุดที่ได้ปฏิบัติหน้าที่นี้ขอให้ทำงานอย่างดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดให้สมพระเกียรติและเป็นไปตามพระราชประสงค์ที่ประชุมก็ได้มีการพูดถึงจิตอาสาต่างๆนะครับรวมไปถึงจิตอาสาประชาชนส่วนราชการจิตอาสาเฉพาะกิจที่จะมีการฝึกอบรมกัน 22 เมษายนนี้เป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งในส่วนของพิธีการตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้จนถึงวันที่ 2-6 พฤษภาคมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีอันยิ่งใหญ่ของคนไทยครับกองอำนวยการร่วมจะทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เพราะถือว่าทุกคนเป็นแขกของพระองค์ท่านจะมีการจัดไฟส่องสว่างเพื่ออำนวยความสะดวกของประชาชนที่จะต้องอยู่ในช่วงกลางคืนรวมไปถึงการจัดที่รองนั่งเช่นเดียวกับช่วงที่ประชาชนมาร่วมงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับขณะที่พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดถึงการปิดการจราจรในช่วงพิธีการเติมน้ำอภิเษกในช่วงเช้าของริ้วขบวนจากกระทรวงมหาดไทยถึงวัดสุทัศน์จำนวน 7 เส้นทางที่ผ่านไปเมื่อวานนี้ก็มีความเรียบร้อยดีนะครับก่อนที่ในช่วงเย็นจะมีพิธีเสกน้ำอภิเษกที่วัดสุทัศน์โดยจะไม่มีการปิดการจราจรแต่จะมีการอำนวยความสะดวกส่วนในวันนี้ก็คือ 19 เมษายนจะมีพิธีเชิญน้ำอภิเษกจากวัดสุทัศน์ไปยังพระบรมมหาราชวังก็จะปิดเส้นทางการจราจร 16 เส้นทาง 6 นาฬิกาถึง 11 นาฬิการะยะทางรวมเนี่ย 1,890 กิโลเมตรริ้วขบวนจะเดินผ่านใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงยืนยันว่าจะทำให้กระทบต่อประชาชนน้อยที่สุด จากนั้น 21 เมษายนนะครับจะเป็นการซักซ้อมริ้วขบวนพยุหยาตราสถลมาศมีการเตรียมความพร้อมให้มากยิ่งขึ้นใน 40 เส้นทางปิดการจราจรเวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาและจะปิดเป็นช่วงๆนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าประชาชนสงสัยสามารถสอบถามเรื่องของเส้นทางการจราจรได้ผ่านหมายเลขโทรศัพท์บก. 02 นะครับ 1197 ด้านผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคมคุณวิทยายาม่วงก็บอกว่าทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพก็ได้จัดเตรียมรถโดยสารทางในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 960 คันใน 27 จุดจาก 16 เส้นทางเพื่อจะนำประชาชนเข้ามาเข้าร่วมในพระราชพิธีนะครับขณะที่พื้นที่ภายในเนี่ยจะจัดเตรียมรถ shuttle bus รับส่งประชาชนใน 16 เส้นทางระหว่างวันที่ 2-6 พฤษภาคมรวมไปถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีการจัดรถบริการประชาชนจากขบวนรถปกติก็จะเพิ่มขบวนรถพิเศษจากนครปฐมมหาชัยพระนครศรีอยุธยาและก็ฉะเชิงเทรารวมไปถึงมีการจัดเรือข้ามฟากและเรือด่วนเจ้าพระยาเพิ่มเติมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเดินทางขณะเดียวกันก็ได้เตรียมรถยกไว้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหารถเสียโดยการดำเนินการจะใช้โมเดลงานพระราชพิธีสำคัญอื่นๆมาเป็นแบบอย่างในการทำงานครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเป็นภาพของเจ้าหน้าที่ที่ทั้งเร่งระดมสรรพกำลังในการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยกทมเนี่ยเป็นแม่งานเมื่อวานนี้คุณสมพงษ์เวียงแก้วรองปลัดกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นประธานการประชุมกรรมการดำเนินการจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกกรุงเทพมหานครฝ่ายสถานที่ประชุมกันเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะบอกว่าภาพรวมตอนนี้การปรับปรุงทางเดินเท้าพื้นผิวจราจรคืบหน้าแล้ว 99% ค่ะส่วนการติดป้ายสัญญาณจราจรการติดตั้งกล้อง CCTV รวมถึงการประดับตกแต่งต้นไม้ดอกไม้เนี่ยดำเนินการไปแล้ว 100% นะคะย้ำเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยทุกวันแล้วถ้าพบจุดไหนต้องปรับปรุงแก้ไขให้รีบดำเนินการทันทีค่ะทุกอย่างที่ดำเนินการไปเป็นไปตามแผนแต่ทีนี้ที่เป็นกังวลณขณะนี้ก็คือแสงไฟขออภัยไฟส่องสว่างหลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาแล้ว 3-4 ครั้งแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดแสงสีเหลืองเป็นหลอด LED แสงสีขาวขนาด 80 วัตต์ตลอดเส้นทางพบว่ายังสว่างไม่เพียงพอนะคะจึงสั่งการให้นำบอลลูนไลท์ไปติดตั้งเสมือนจริงตลอดเส้นทางเสด็จโดยหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยมีการกำหนดจุดไฟส่องสว่างเอาไว้ทั้งหมด 92 จุดนะคะก็จะต้องเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อน 19 เมษายน เวลา 21 นาฬิกาค่ะซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงนั้นจะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบถ้าพบว่ายังสว่างไม่พอเดี๋ยวจะหาแนวทางแก้ไขเพิ่มเติมต่อไปนะคะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่ง ที่คนไร้บ้านที่อาศัยอยู่รอบพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะกรุงเทพมหานครร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยลงพื้นที่ไปพูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะจัดหาที่อยู่ที่เหมาะสมให้แล้วล่าสุดเนี่ยมีคนมาลงทะเบียนแล้วกว่า300คนนะคะนอกจากนี้ยังพบปัญหาเล็กๆน้อยๆก็คือเรื่องการทาสีบ้านเรือนอาคารในเส้นทางเสด็จบางหลังไม่ยินยอมก็คือต้องไปใช้วิธีการพูดคุยทำความเข้าใจนะคะแล้วก็จะแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดด้วยคาดว่า 25 เมษายนนี้ทุกอย่างจะต้องดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมด 100% นะคะจากกำหนดเดิมระบุไว้ว่าต้องทำให้เสร็จทั้งหมดภายในวันที่ 30 เมษายน เนื่องจากว่าจะมีการซ้อมใหญ่อีก 2 ครั้งก็คือ 21 และ 28 เมษายนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการซ้อมใหญ่เนี่ย รองปลัดกทม.ก็บอกว่าควรที่จะต้องให้ทุกอย่างบรรยากาศภูมิทัศน์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเสมือนจริงทุกอย่างจะได้รู้ว่าจุดบกพร่องคืออะไรแล้วจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขได้นะคะ
ครับ ครับ
คุณโก้ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมั้งไหมคะ
ผ่านบ้างครับ
สวยมากนะ
ใช่ครับ
ปรับปรุงต่างๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีดอกไม้มีอะไรมาลงคือถึงแม้แดดจะร้อนเนี่ยต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานนะคะร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะคะเร่งทำงานนี้เพื่อให้สมพระเกียรติแล้วก็ให้ทันกับช่วงเวลาพิธีมหามงคลที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ครับ ครับนอกจากเจ้าหน้าที่ที่เขากำลังเตรียมปรับภูมิทัศน์แล้วนะผมเห็นจิตอาสาหลายท่านมาช่วยกันทำความสะอาดมาช่วยกันดูแลเส้นทางตลอดช่วงนี้ในบริเวณใกล้ๆนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยเราจะได้เห็นภาพของความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนเพื่อจัดมาให้พระราชพิธีสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
อือหือ อืมใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูประเด็นข่าวอาชญากรรมรวมไปถึงเรื่องของสถิติอุบัติเหตุช่วง7วันอันตรายที่ผ่านมาต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยเมาแล้วขับถูกจับนับแสนคน
เข็ดปะ
ไม่เข็ดเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ
ค่ะ